สวัสดีค่ะ
ไม่พาเสนอมาฝึกงานเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ฝึกตำแหน่งอะไรลูก
Marketing ค่ะ
Marketing แล้วหนูมีอะไรมา present พี่บ้างวันเนี้ย
ก็จากโจทย์ที่พี่ให้หนูไปนะคะก็คือ
เดี๋ยว
อ่ะ
พี่จดอะไรไปนะ
ให้โจทย์ว่าปัญหาของธุรกิจ Juicero ที่มันล้มเหลวเนี่ยคือมีอะไรบ้างแล้วก็ solution ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยคือมีแนวทางยังไงบ้างค่ะปัญหาที่ทำให้ Juicero ล้มนะคะก็คือสินค้าเนี่ยไม่ตรงตามความต้องการของลูกค้าซึ่งเริ่มจากตัวเครื่องเนี่ยมีราคาสูงถึง699ดอลลาร์ซึ่งลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย มันสามารถบีบด้วยมือได้ค่ะแล้วก็มี over engineering ซึ่งเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีเนี่ยมันซับซ้อนมากเกินไปซึ่งความเป็นจริงแล้วผู้บริโภคเนี่ยต้องการแค่เครื่องที่สามารถคั้นน้ำผลไม้ได้อย่างสะดวกสบายไม่ได้อยากได้ที่มันซับซ้อนขนาดนั้นต่อมาก็คือเป็นด้านการตลาดที่
ลูก
เออ
หายใจ
โอเค Juicero นะคะพยายามขายตัวเองเป็น tech startup มากเกินไปจนแบบไม่ได้ขายว่าตัวเองนะเป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมองว่ามันเป็นแค่ของเล่นราคาแพงเฉยๆยิ่งไปกว่านั้นเลยคือ Juicero เนี่ยเป็นระบบ Ecosystem แบบปิดนะคะซึ่งผู้บริโภคเนี่ยต้องซื้อซองน้ำผลไม้จากบริษัทเท่านั้นทำให้รู้สึกว่าถูกบีบบังคับพอมีข่าวออกมาว่าสามารถถูกบีบด้วยมือได้เนี่ยก็ทำให้ระบบเนี่ยมันพังไปทั้งหมดเลยและที่สำคัญเลยก็คือว่าผู้ผลิตเนี่ยมองเห็นถึงปัญหาของอันเนี้ยอยู่เพียงคนเดียวแล้วก็ไม่ได้รับ feedback จากลูกค้าแล้วก็ไม่มีconsumer support ในการที่จะแก้ไขปัญหาด้วย
แล้วสิ่งเหล่าเนี้ย มันเป็นปัญหาถูกปะ
ถูก
แล้วปัญหาต้องมีทางแก้ไหม
yes
แล้วหนูมีอะไรจะมาเสนอพี่เป็นทางแก้ที่มันดีที่สุดที่แบบถ้ามันเจ๋งขึ้นอ่ะ
แนวทางที่หนูคิดว่าต้องแก้นะคะก็คือลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ ดันตัดเทคโนโลยีที่มันไม่จำเป็นออกไปแล้วก็ปรับราคาขายให้มันเหมาะสมแล้วก็เพิ่มความคุ้มค่าแล้วก็เปิดระบบให้มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็ศึกษาความต้องการของผู้บริโภคอย่างแท้จริงค่ะแล้วก็ตั้งทีมดูแลระบบแล้วก็รับ feedback จากลูกค้าเพื่อมาปรับปรุง
จากที่หนูพูดมา พี่ฟังไม่ทันลูก แต่พี่คิดว่าภาพรวมมันดี
โอเคค่ะพี่
เดี๋ยวผลพี่จะส่งไปตามหลังเนาะ
ได้ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะ อะไรคะลูก
สวัสดีค่ะ
พี่น่าดุมากเลยอะ จ้ะ ค่ะมาฝึกงานเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ตำแหน่งอะไรเลย
แม่บ้านค่ะ
แม่บ้าน
Wow.
อยากเป็นแม่บ้านเก๋ๆเหรอคะ
เชิญค่ะพี่ให้ผ่านเลย ให้ผ่านเลย
ถามก่อนก็ได้ค่ะพี่มีคำถามให้หนูไหม
อ่า หนูมีอะไรดีกว่าแม่บ้านคนอื่นเขาเว้ย
หนูสวย
เชี่ย ถ้างั้นหนูต้อง อาจจะยากอะ เพราะเป็นคนสวยที่เนี่ยมีคนเดียว หนูน่าจะรู้คนเนี้ยเป็นใคร
ได้ค่ะ
อ่ะหนูจะพูดพี่ไหมคะ
พูดค่ะ
เอ้ยพี่โจทย์เราไปนี่
ใช่ค่ะ
จะเป็นแม่บ้านของพี่อะ
ใช่
ต้องเก่ง
หนูก็คิดอย่างนั้น
และความเก่งของเราคืออะไรล่ะ
ความเก่งของหนูก็คือที่พี่ให้ไปหามาคือ unique
อ่า unique
value proposition
yeah I like it okay
ใช่ค่ะ ก็คือไปหาว่า Juicero เนี่ยมี unique value proposition ยังไงก็คือหนูคิดว่าใน unique ของตัวนี้เนี่ยก็คือเครื่องค่ะเครื่องที่ทำเป็น cold press อะค่ะ ก็คือมันจะมีแรงบีบถึง4 ตันเพื่อแบบว่าไม่ให้ลบไม่ได้ใช้ความร้อนในการสกัดน้ำผลไม้อะค่ะทำให้มันรักษาเอนไซม์วิตามินหรืออะไรต่างๆได้ค่ะ
ให้มันเลิศเนาะ
เออใช่ค่ะรวมถึงแบบในเครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องแรกเลยค่ะที่มีแบบเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แบบมือถือ
ไฮเทค
ใช่
พี่ชอบความไฮเทคมากพี่ซื้อ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบ unique เลยที่หนูคิดมาค่ะแต่ว่าหนูคิดว่า ถ้าไปเทียบกับแบรนด์อื่นนะคะอย่างจูจาจุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คือมันแบบเขา นำเสนอ present หลักๆเลยก็คือตัวน้ำผลไม้สกัดเย็นของเขาอะค่ะแต่ในบริษัท
อือหือ
Juicero เนี่ยเสนอเลยคือเครื่องของเขาว่าเครื่องของเขามันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้หนูคิดว่าจุดนี้อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้แบบ มัน เจ๋ง
Oh my god พี่ได้ยินเนี่ยพี่ก็เสียใจ
ใช่ค่ะ
พี่หดหู่มากได้ยินอย่างเงี้ยมันเซ็งอะ
จริงพี่
พี่แสบ พี่ไม่โอเค
แต่มาดูอีกหัวข้อหนึ่งไหมพี่
อ๋อโอเคไม่ได้
ใช่
พี่อยากรู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรพี่จะแสบปะ
หัวข้ออย่างหนึ่งหนูคืออะไรพี่บอกหน่อย
เอ่อ ข้ามลงไปแล้วลูก unfair
ใช่ค่ะ
unfair มันคืออะไรลูก
unfair advantage พี่หนูจำได้ไหมหนูผิดติ้งมาเลย
อ๋อ yeah yeah tell me tell me
คือ มันคือแหล่งเงินทุนพี่ คือแบบว่ามีนักลงทุนสนใจ Juicero เยอะมากพี่จริงๆพี่บอกรู้ไหม
พี่กำลังตั้งใจฟัง
ใช่พี่พี่รู้ไหมปี2016อ่ะเขาได้เงินทุนเรื่องประมาณ130 ล้านนะคะจากแบบ GV
120ป่ะแก
จาก ใช่120ใช่ไหมคะ
มันก็บวกลบกันเนาะ
คล้ายๆกันใช่มันประมาณแบบ101ถึง 130ใช่ค่ะ
บวกลบบวกลบ ได้
มีแบบจากนักลงทุน GV จากอาร์ติส
Got it
ใช่
Got it
ใช่อาร์ติส
yeah good next next
โอเคค่ะเท่านี้ละพี่
พี่เราเลิศนะไปบ้านพี่ได้เลย เราเก่งกว่าพี่เป็นซีโอปะ
ใช่ไหม ไม่เป็นไรพี่หนูอยากเป็นแม่บ้าน
โอเค
โอเค
แล้วเทียบกันเลย
ขอบคุณ แต่แล้วค่ะพี่สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะนะลูกพี่อยู่นี่
เนี่ยพี่
ไปทำอะไรจ๊ะ
มาฝึกงานครับ
ตำแหน่งอะไรเอ่ย
ตำแหน่งเซลล์ครับ
เซลล์
ครับผม
เซลล์เราต้องขายเก่งอะดิ
ใช่
เรามีอะไรดีบ้าง
อะไรนะครับ
เรามีอะไรดีบ้าง
ก็มีดีเยอะอยู่ครับ
เช่น
เล่นตลกได้ครับ
อะอย่างสีเหลือง
Yellow ครับ
แฮ่มะม่วง
แดงคู่
หนูคิดนานเลยลูกเป็นเซลล์ใช่ปะ
ใช่ครับ
เราเป็นเซลล์ต้องเข้าใจลูกค้าเนอะ
ครับผม
แล้วเข้าใจลูกค้าพอปะ
พอตัวครับ
ไหนบอกพี่ซิลูกค้าเรายังไง
อ๋อลูกค้าหลักๆก็จะมี3กลุ่มนะครับของ Juicero โดยที่กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพ ที่ค่อนข้างใส่ใจเรื่องการดูแลร่างกายชอบออกกำลังกายแล้วก็ต้องการดื่มน้ำผลไม้ที่สดใหม่ในทุกวันครับ กลุ่มที่สองก็จะเป็นคนทำงานครับที่มีรายได้ค่อนข้างสูงซึ่ง
เช่นพี่
ไม่มีเวลามาก
เช่นพี่รายได้ค่อนข้างสูง
ใช่ครับรวยครับ ซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับชอบความรวดเร็วแล้วก็ดูดีต่อภาพลักษณ์ด้วยครับ
โคตรจะเป็นพี่เลยกลุ่มลูกค้าคนเนี้ยเพราะพี่ค่อนข้างจะดูดี
ใช่ครับ ก็ค่อนข้างตรงท้ายที่อยู่ ก็
พี่รับหนูเลยลูก
สุดท้าย อะไรครับ
รับหนูเลยหนูผ่านเป็นเซลล์พี่ได้เลย
จริงป่ะพี่
เอาข้อสุดท้ายก่อนก็ได้อะพี่ฟัง
ข้อสุดท้ายครับก็คือ early adopter โดยกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นพวก คนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกพนักงานที่ทำงานสายเทคโนโลยีครับเป็นผู้บริหารชอบความ luxury นะครับชอบ gadget ของ Apple Tesla เชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีระดับทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ย luxury มากขึ้นครับ
มันค่อนข้างจะเหมาะกับพี่ที่สุดเลยพี่จะตอบโจทย์
ครับผม
พี่รับเราเลย
ดีครับพี่ขอบคุณ
เราผ่านเลยโปรไม่ตั้ง
ได้ครับ
แล้วเขาทำงานอะไรพรุ่งนี้
ครับกี่โมงครับพี่
เช้า
โอเค
เจอกันจ้ะ อย่างสีเหลือง
ครับผม
มาสัมภาษณ์งานครับ อะไร มาสัมภาษณ์งานครับ
อ๋อแต่นั่งนั่งเลยลูก
โอเคพี่ขำ
พี่ฝันลายลูก
อ๋อโอเคครับ
พี่ฝันซี่ตื่นจากฝัน
ขอกระเป๋าแป๊บนึงนะ ผมมา สัมภาษณ์งานเด็กฝึกงาน
อ่ะพี่ถามก่อนเนาะ
โอเคครับ
มาสัมภาษณ์อะไรจ๊ะ
ใช่ครับ
ตำแหน่งอะไรเอ่ย
consult ครับ
ที่ปรึกษา
ใช่ครับ
ปรึกษาหัวใจ หน้าตาดีอะเราเนี่ย
ใครๆก็พูดอย่างนี้ครับ
อ๋อมั่นใจเนาะ
มั่นใจ
อ่ะ consult ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
consult ก็ เข้าเรื่องดีกว่าพี่
อ่ะเรามีอะไรบอกพี่พูดมา
โอเคคือโจทย์ที่พี่ให้มาก็คือเป็น High Level Concept ของ Juicero ใช่ไหม พี่จำได้ใช่ไหมครับ
อืม น่าจะ
<laughs> โอเค โดย High Level Concept ที่ผมไปหามาเนี่ย เราจะทำการ rebrand ของ Juicero เพราะอย่างที่รู้กันว่า Juicero เนี่ย มัน มีแต่เขาเรียกไงอะคอมเมนต์ลบ
คอมเมนต์ลบ
ใช่
negative comment
ใช่แล้ว
ต้องอินเตอร์ลูกอยู่เนี่ยหนู
เราเลยต้องทำการ rebrand
ฟังพี่ต้องอินเตอร์คอมเมนต์ลบ no ไม่มีใครเข้าใจ
โอเค โอเค โดยเราจะ rebrand ของ Juicero ให้กลายเป็นบริการรักสุขภาพครบวงจรครับผมมากกว่าแค่เครื่องน้ำคั้นผลไม้ นี่เป็นไงฟังแล้วดูดีใช่ไหมโดยเน้นการเข้าถึงง่ายและราคาเข้าถึงได้ครับผมและสร้างรายได้ผ่าน
เลยเลยล่ะ
subscription model ใช่ โดยเราจะแบ่งออกเป็น3 point ครับผม โดย point แรกเนี่ย เราจะเป็นการเปิดระบบซองแบบเปิดอย่างที่รู้กันว่าก่อนหน้านี้คือเป็น
แบบเปิดมันเปิดยังไงลูก
ก็คือเราสามารถใช้กับของแบรนด์อื่นได้ ของแบรนด์พันธมิตรได้ ไม่ต้องใช้ของซองแค่แบรนด์ Juicero แล้ว
เราจริงจังเนาะ
ใช่
เลิศนะ
มาพี่ต่อมาก็จะเป็น point ที่2ก็คือขยายเข้าสู่ตลาด B2B
B2B
ใช่
B2B นี่ศิลปินปะ
ใช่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 ผมรู้จัก ผมชอบลูกค้ามากเลยพี่แดงอ่ะ
ไปต่อเลยต่อเลย
โดยเราจะขยายเข้าสู่ตลาด B2B ครับผม เช่นโรงแรมร้านอาหาร ใช่ จากการขายเครื่องเนี่ย เราจะกลายเป็นการให้เช่าเครื่อง
อืม
ผ่านระบบ subscription model นั่นเอง โดยรายละเอียดเนี่ยเราจะมี ถ้าเราตั้งเป้าหมายเนี่ย เราจะ ตั้งลูกค้าองค์กรไว้เนี่ยอยู่ที่ 1,000 ราย เครื่องต่อองค์กรเนี่ยจะอยู่ที่ 3 เครื่องต่อ 1 องค์กร โดยราคาเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 29.9 ต่อเดือนนั่นเอง ใช่ แล้วก็ราคาซองแพ็คน้ำผลไม้เนี่ยจะอยู่ที่ 4 ดอล เดือนละ 1,000 ซอง สัญญา 12 12 เดือน ใช่ เป็นไงผมหาหมดเลยใช่
เดือนนี้พี่ซื้อนะ เลิศ
ส่วนข้อที่3เนี่ยก็คือจะเป็นการพัฒนาแอปสุขภาพ
แอปสุขภาพแอปพลิเคชัน
ใช่แล้ว ถูกต้องครับผมให้เชื่อมกับข้อมูลของลูกค้า โดยแนวทางทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ Juicero เนี่ยกลับมามีคุณค่าที่แท้จริง
Wow.
ในฐานะ Smart Wellness Device นี่เป็นไงเป็นไง
Yeah good accent
ไหนพี่ลองพูดดิ
อะไรนะคะ
Smart Wellness Device
Smart Village UI
น่าเป็นไงที่ตอบโจทย์สำหรับคนรักสุขภาพยุคใหม่นั่นเอง
อ๋อพี่เนาะ
ใช่เหมาะกับพี่เลย
พี่เป็นคนรักสุขภาพ
เมื่อกี้ก็จะเป็นในส่วนของ High Level Concept ตอนนี้เรามาดูทางด้าน Channel ดีกว่า แล้วว่าเราจะขายใช่แล้วก็อย่างที่รู้กันคือหนึ่งเลยเมื่อกี้
ใช่แล้ว อ่า
B2B ที่เราจะขยายเข้าไปสองก็คือจะเป็น B2C
สิ
ใช่แล้วก็คือผ่าน online store ลดต้นทุนจากหน้าร้านได้ถึง 30%เลยนะพี่ ถ้าเราไม่มีหน้าร้านอะ
อ่ะต่อ
พี่ผมจริงจังอยู่
พี่ฟังอยู่
โอเคโอเคโอเคต่อมาก็จะเป็น
พี่โฟกัสพี่ตั้งใจ
โอเคพี่ข้อสามนะพี่ ต่อมาก็จะเป็น Partnership Channel ครับผม แล้วก็จะวางเครื่อง Juicero เนี่ยเป็น Health Center ให้กับบริษัทเพื่อคนรุ่นใหม่
อ่า
ที่ทำงานในบริษัทนั่นเอง
New Gen
ใช่แล้วก็คือเป็น
good
แบบพี่จะ สามารถใช้เครื่องได้ตาม corner ใช่ถูกต้อง
good choice good idea พี่ชอบนะ
ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแอป ผ่าน Juicero Plus
อืม
นั่นเองโดยเราสามารถแอปเนี่ยเราสามารถทั้งสั่งโลซองอัตโนมัติได้ แล้วก็แนะนำสูตรให้เหมาะกับเราได้ด้วย นี่เพิ่ม retention จาก 35 ถึง 50%เลย เป็นไง ขอบคุณมากครับพี่ไว้เจอกันนะครับ
ไปแล้วจ้ะพี่จะนอน
วันนี้ครบถ้วนนะครับขอบคุณครับ
โห หนูด้วยแพทลูก
อ๋อโอเคโทษที
จ้ะ
บ๊ายบาย
Oh my god, what is that? ในห้องปะลูก
ไม่ไม่ไม่ก็มาสัมภาษณ์งาน
สัมภาษณ์งาน
เสียไหมล่ะ
ก็พอตัว
ลองหน่อย
ดีค่ะ
ไม่ใช่เราเป็นแบบยุคใหม่ gen ใหม่ gen Z
Oh my god
yes
สักตำแหน่งไหนจ๊ะ
อืม CEO
หนูรู้ใช่ไหมล่ะ
อืม
ว่าตำแหน่งเนี้ย มันมีคนที่ดีอยู่แล้ว
ใครคะ
หนูก็เห็นเห็นกันอยู่
อ๋อหนูอาจจะตาบอด <laughs> วันนี้แบบแสงแดดเยอะนิดนึง
แล้วโจทย์ที่พี่ให้ไปเราจะได้ดีขนาดไหนเชียวไหนลองซิ
มาเดี๋ยวพี่รอฟังเลยพี่ให้โจทย์มาว่า cost structure อ่ะ
Cost structure.
คือที่นี่นะ ต้นทุน
No cost structure.
cost structure อ่ะคือต้นทุนการผลิตเครื่องคุณภาพเนี่ยสูงมากต้นทุนวัตถุดิบแล้วก็การขนส่งโลจิสติกเนี่ยคือโหยังต้องใช้การควบคุมอุณหภูมิแบบ แล้วมันต้นทุนสูง ค่าใช้จ่ายแบบการจัดการตลาดเนี้ยโอ้โหก็ยิ่งแบบยิ่งสูงไปกันใหญ่เพราะว่าอยากจะทำให้พรีเมียมอะไรแบบนี้ทำให้แบบโหภาระต้นทุนสูงตั้งแต่เริ่มเลยพี่อันนี้คือปัญหาของ cost structure
Yeah, get it.
เออโอเค
Cost structure.
แล้วพี่อยากฟังแก้ไขปัญหาเลยไหมแบบ
จริงๆปะตอนไม่เห็นหน้าหนูพี่ไม่อยากฟัง
อืม เอางั้นกลับแล้ว
อ่ะพี่พูดเลยอ่ะพูดไหนก็ได้เอามา
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะคือหนูว่านะมันต้องแบบลดราคาเครื่องลงเพราะว่าแบบมันจะได้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้น
แล้วพี่จะขาดทุนปะถ้างั้นอะ
คือมันดีกว่าที่พี่ตั้งราคาสูงๆแล้วมันไม่มีใครซื้อพี่ไงประเด็นอะ
อ๋อเหรอ เป็น good idea นะ
เออโอเคต่อรู้สึกแล้วก็แบบควรแจกกลยุทธ์แบบว่าเออให้เป็นสมัครแพ็กเกจรายเดือนเพราะไม่งั้นอะถ้าพี่แบบจ่ายขายครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียวหนูว่ามันไม่เลิศมันแบบไม่สามารถสร้างแบบต่อยอดได้เรื่อยๆอืม
ก็เก่งนะเนี่ย
เห็นไหมล่ะหนูเหมาะกับ CEO สุดแล้ว ต่อไปหนูว่าไปพูดถึง revenue stream ดีกว่ารายได้รายได้รายได้
Revenue stream.
ก็จะเป็นแบบว่า
Yeah.
คือปกติปัญหาของพี่เนี่ย มันคือการพึ่งพารายได้การขายเครื่องการขาย
สอบ
ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาของพี่
อ๋อแล้วปัญหาของใครคะ
คือหนู
โอเค ก็พี่ก็ทนกับปัญหานี้ต่อไป มันคือการที่พี่อ่ะขายแค่เครื่องแล้วก็พึ่งจุยแพ็คแบบสมัครสมาชิกหนูว่ามันแบบมันได้รายได้น้อยอ่ะแล้วราคาก็สูงอีกการขยายฐานลูกค้าก็ยังไม่จำกัดยังแบบจำกัดให้แบบกลุ่มคนมากขึ้นอีกมันไม่สามารถสร้างยอดขายได้หนูว่าปัญหาพี่มันหนัก หนักเลยแต่หนูมีการแก้ไขปัญหามาให้พี่ พี่ควรเพิ่มแบบว่าจุยแพ็คที่เป็นแบบว่าหลายสูตรเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะสูตรสุขภาพเพิ่มพลังงานอะไรอย่างนี้คนจะได้หันมามองสูตรของพี่เยอะขึ้นแล้วก็แบบคนไปฝากขายไปในร้านอาหารร้านคาเฟ่อย่างนี้ค่ะจะได้แบบลูกค้าจริงจะได้มาทดลองใช้
จบยัง
จบละ
ดีเขาเก่งนะ
อืม
แต่จะไม่เท่าพี่
<laughs> ก็ได้ยอมรับก็ได้ งั้นอันนี้เสร็จยังคะ
ใช่ไหม
ไปแล้ว บาย
บาย
บายจ้า
ฉันไม่เคยทำงานฉันหรอกตำแหน่งเนี้ย ฉันน่ะ เราทุกคนนะ เฮ้ยทุกคนมองหน้าพี่อย่างนี้ทำไมเนี่ย
ก็หน้าพี่ตลก
ไม่เท่าคนหลังนะลูก
กูยอม
ตลกจริงพี่หนูแอบเห็นแล้ว
เราทุกคนเนี่ยที่พี่ให้โจทย์ไปอ่ะ เราขาดอยู่สองอย่าง
ค่ะ
เรารู้ป่ะคืออะไร
รู้
เราตอบมาสิรู้คืออะไร
ล้อเล่น
ไม่รู้พี่บอกเลยพี่บอกเลยดีกว่า
ผมล้อเล่น
พี่จะบอกอ่ะที่เราขาดคืออะไร
ล้อเล่น
อืม
จะพูดให้ฟัง
อะไร ขอเต็มเต็มเน้นเน้น
สั้นๆกระชับ
ปะเอาเลย
สิ่งที่เราขาดกันทั้ง5คนนะ คือทางเลือกเว้ย
อืม
ธุรกิจต้องมีทางเลือกอยู่แล้วถูกปะ
ถูก
ก่อนเราจะมีสิ่งเนี้ยเคยมีสิ่งอื่นมาก่อน
แล้วพี่ได้ขายเหรอ
มันมีซูจา
อ๋อเออ
ซูจาเขาเติบโตมานานมากเลยพวกแกรู้ปะ
เออ เออเออเออ
และจากข้อมูลเนี่ย โมเดลของเขาอะ มัน easy กว่าเราเยอะอะ
อืม
เขาสร้างมาง่ายมากอะ
จริง
เขาขายน้ำไหมพี่เขาขายน้ำเราขายเครื่อง
อ๋อค่ะโอเค
เอาต่อต่อต่อ
และอีกอันหนึ่งอะที่พี่ไป survey มารู้ป่ะคืออะไร
คืออะไรพี่
Blueprint Juice
คือ คือ
น้ำผล
คือ
อ่
ไม้แก
อ๋อ
า
ให้เราห้าคนทำสิ่งนี้เราไม่รู้จักน้ำผลไม้
ไม่
เสียงอะไร
แมลงวันมั้งพี่
ใครเอาหมาเข้ามา
อ่ะ
เราขาดสองสิ่งนี้
อืม
ทางออกทางเลือกที่เขามีอยู่แล้ว ซูจาและบูปิน
อืม
มันเจ๋งมาก่อนแล้ว
พี่ทำตามเลย
แต่สิ่งเขาไม่มีรู้ไหมคืออะไร
คืออะไรคะ
เทคโนโลยีไง เราแม่งโคตรล้ำอ่ะ
จริง
เราเป็นหัวแถวแล้วเลยแกรู้ปะ
ได้เป็นพี่เป็นได้
แล้วทำไมมันเจ๊ง
ลูกค้าไม่เข้าใจเว้ย
อืม
อีกอย่างนึงมาแกคืออะไร Key Metric
อ่าฮะ
มันคือตัวชี้วัดอะแกที่มันรู้ว่าเราเนี่ย value ของเราอะมันยังไง
แล้วมันยังไงพี่
แล้วแกรู้ปะพี่ขอดูหน่อยเนาะ
เออ
พี่จำไม่ได้มันเยอะ เงินลงทุนอะ120 ล้านอะอันที่แกบอกยังไม่บ้าน
ว้าว ว้าว ว้าว
เยอะมากพี่
ว้าว
แล้วราคาเปิดตัวที่บอกมันแพงมากอะใน
อืม
marketing เท่าไหร่นะ699 บาทแล้วมันลดเหลือ399ตอนที่มันจะเจ๊ง
ยัง
แล้วราคาซอง P-cut อะโคตรแพงอะ
อืม
7 ดอลนะแก
ว้าว
ได้ข้าวเลยนะเว้ย
ว้าว
อืม
แล้วแกคิดว่าไง
ก็แพ้
แพง
เออพี่ก็ว่าแพงแหละ
อืม
แล้วต้นทุนอะ ต่อเครื่องอะ750อะ
ว้าว
บ้าไปแล้วอะแก
บ้าจริง
เราขาดทุนยับเลยอะ
อืม
อายุธุรกิจเราอะ
ใช่
ไม่ถึงปีด้วยซ้ำแก
รอดเหรอพี่
ไม่สิ เกือบปีนิดๆ
รอดเหรอพี่
16 เดือนอีกแก
รอดเหรอพี่
ไม่รอด
อ๋อ
อย่าย้ำพี่เยอะพี่เราหาทางแก้มัน
อ๋อ
โอเค
อยู่
อ๋อ
โอเคนี่พวกเรามาช่วยพี่อยู่
อ๋อ เออใช่พวกเราก็มาช่วย
จำนวนพนักงานที่พี่มีตอนเนี้ย120 คนถ้าพี่เรามาอีก5
อืม
คนอ่ะเป็น125 คน
อืม
มันจะดีขึ้นจริงๆใช่ปะ
ดี
ดี
แล้วใครคนออกไป
พี่ไล่120คนนั้นออกแล้วก็พี่ออกไปด้วยเลยเหลือห้าคนได้
เหลือห้าคนเอง
แล้วใครต้องออกไป
พี่
พี่ต้องออกไป
ใช่ ก็พี่คือตัวปัญหา
พี่บริหารยังไงให้เจ๊งเนี่ยพี่
พี่ขอโทษ
โอเค
สุดท้ายนะยอดขายอ่ะพี่ขายไปแค่ ไม่กี่พันเครื่องเองแต่พี่ก็เจ๊ง
ไม่เป็นไรนะ
เรา5 คนอ่ะไม่ได้ survey ตรงนี้มา แต่พี่เข้าใจนะ
อืม อืม
ว่าเรื่องออกประสบการณ์อาจจะไม่เท่าพี่เพราะพี่นะ
โอเค
เก่ง สวย
ยังไงตรงนี้
หืม
ฮะเปล่าอะไร
ใครเอาหมาเข้ามา พี่ขอบอกประกาศผลตรงนี้พร้อมกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านยกมือ
เออได้
ยกมือค่ะ
marketing
เออ
consult ฉันจำแกได้แกเป็นดาราตลกได้แล้ว
อืม
เซลล์
ครับผม
ส่วนเธออะ
อืม
พี่มีตำแหน่งใหม่ให้แกเธอ
อ่ะ
เธอเป็นซีอีโอไม่ได้หรอกเพราะพี่อยู่ตรงนี้
แล้วหนูต้องเป็นอะไร
เลขาละกัน
โอเคเหมาะ
คนใช้ของพี่นะ
ฮะอืมก็แล้วแต่
พี่ให้เรา5 คนเข้าทำงานกับพี่ เริ่มตั้งแต่ วันนี้ตอนนี้เวลานี้ทุกคนพร้อมไหมพี่พร้อมมาก ดีใจด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Juicero อย่างเป็นทางการค่ะ Shut up bye บ๊ายบายสิพวกแก